จังหวัดหนองคาย รับประทานอาหารริมโขง ชมพันโขดแสนไคร้ บรรยากาศการท่องเที่ยวที่จังหวัดหนองคาย ก่อนถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เริ่มคึกคัก โดยเฉพาะในเขตตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม นักท่องเที่ยวรับประทานอาหาร ชมทัศนียภาพสองฝั่งโขง และชมความงามของพันโขดแสนไคร้ โขดหินนับพันก้อน ที่โผล่พ้นน้ำโขงให้ชม หลังระดับน้ำโขงเริ่มลดลงในระดับที่ต่ำ บรรยากาศการท่องเที่ยวที่จังหวัดหนองคาย ก่อนถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เริ่มคึกคัก โดยเฉพาะในเขตตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลายแห่ง ซึ่งในวันนี้มีนักท่องเที่ยวรับประทานอาหารตามร้านอาหารที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง เพื่อรับประทานอาหารไปพร้อมๆกับการชมทัศนียภาพที่สวยงามสองฝั่งแม่น้ำโขงไทยลาว โดยเฉพาะพันโขดแสนไคร้ที่ขณะนี้กำลังสวยงาม ประกอบกับช่วงนี้อากาศเย็นสบาย และอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีทะเลหมอกเกิดขึ้นเกือบทุกวัน จึงทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเพื่อชมทะเลหมอกเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับพันโขดแสนไคร้จะเกิดขึ้นให้ได้ชมกันในช่วงระดับน้ำโขงเริ่มมีระดับต่ำ ทำให้โขดหินโผล่ขึ้นจากแม่น้ำโขง ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่นับพันๆโขด ตั้งแต่เขตบ้านห้วยค้อ บ้านหนอง บ้านภูเขาทอง และบ้านม่วง ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เป็นบริเวณกว้างประมาณ 300 เมตร ระยะทางยาวตามแม่น้ำโขงกว่า 5 กิโลเมตร ซึ่งระดับน้ำในขณะนี้ถือว่าเป็นช่วงที่พันโขดแสนไคร้เริ่มมีความสวยงาม สายน้ำโขงไหลผ่านรอยต่อของโขดหินแต่ละก้อนที่มีความแตกต่างกันไป นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่เดินทางผ่านเส้นทางอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย อำเภอปากชมจังหวัดเลย ส่วนใหญ่ต่างหยุดรถเพื่อแวะพักรับประทานอาหารตามร้านที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง เพื่อชมความงามและถ่ายรูปความสวยงามของพันโขดแสนไคร้ก่อนเดินทางต่อ สำหรับชื่อพันโขดแสนไคร้นี้มีความเป็นมาเนื่องจากในแต่ละโขดหินก็จะมีต้นไคร้ขึ้นอยู่โดยทั่วๆไปนับแสนๆต้น จึงได้มีการตั้งชื่อว่าพันโขดแสนไคร้ ซึ่งหลายคนได้ยกให้เป็นแกรนด์แคนยอนกลางแม่น้ำโขง หินที่โผล่มีหลายหลากสี โดยเฉพาะหินสีดำนิลที่มีความมันวาว แข็งแกร่งและสวยงาม อีกทั้งยังมีหนองปลาบึกที่หมู่ 3 บ้านหนอง ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม ที่เป็นหนองน้ำในแม่น้ำโขง ท่ามกลางโขดหินล้อมรอบ ส่วนอีกฟากหนึ่งคือฝั่งสปป.ลาว ก็มีภูเขาเป็นเหมือนฉากหลัง มองไกลๆเหมือนสวนหย่อมที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา มีความสวยงามเป็นอย่างมาก ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดหนองคาย จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน